วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงโรค bell palsy นะครับหรือว่าอัมพาตใบหน้าครึ่งซีกนั่นเองนะครับโรคนี้นะครับฝังเข็มได้ผลดีมากๆเลยนะครับเสียดายว่าคนไข้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะครับว่าสามารถรักษาได้ด้วยวิธีฝังเข็มนะครับ และคนไข้หลายๆคนที่เป็นโรคนี้นะครับมักจะตกใจนะครับเพราะว่าตื่นขึ้นมาจู่ๆปากก็เบี้ยวนะครับดื่มน้ำน้ำก็หกออกจากปากนะครับถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าอัมพาตใบหน้านะครับจะเป็นอยู่ครึ่งซีกแบบนี้ตามรูปนะครับก็จะมีครึ่งซีกที่ขยับไม่ได้นะครับในรูปด้านนี้ขยับไม่ได้ถูกไหมครับพอขยับไม่ได้เวลายิ้มปุ๊บ ด้านนี้จะขึ้นแต่ด้านนี้จะไม่ขึ้นนะครับด้านนี้ขยับไม่ได้ทั้งซีก หมายความว่าเวลาดื่มน้ำน้ำก็จะหกออกจากด้านนี้นะครับหรือเวลาเคี้ยวข้าวด้านนี้ก็จะเคี้ยวไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ปัญหาหลักๆเลยนะครับที่คนไข้ค่อนข้างจะทรมานกับโรคนี้ก็คือ ปิดตาไม่ได้นะครับบางคนเป็นครึ่งซีกทั้งซีกนี้นะครับขยับไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาหลับตาหลับได้ข้างเดียวพอหลับได้ข้างเดียวก็จะเกิดอาการแสบตานะครับเพราะว่าตาปิดไม่ได้ก็น้ำตาก็จะแห้งนะครับก็มีอาการแสบตานะครับแต่ก่อนที่จะมารักษาด้วยวิธีการฝังเข็มนะครับให้คนไข้ไปโรงพยาบาลก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรคนี้นะครับอาจจะคล้ายกับโรคที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะครับซึ่งเส้นเลือดในสมองตีบจะมีอาการแขนขาชาครึ่งซีกนะครับหน้าก็อาจจะบางส่วนอาจจะขยับไม่ได้ซึ่งมันคล้ายกันก็ให้แพทย์วินิจฉัยให้เรียบร้อยก่อนจะดีกว่านะครับซึ่งใครเป็นแบบนี้ก็รีบไปโรงพยาบาลก่อนนะครับยิ่งถ้า มีสติตอบโต้ไม่ค่อยได้พูดช้าพูดไม่ชัดนี่ก็ต้องยิ่งรีบไปโรงพยาบาลก่อนเลยนะครับ